เมื่อสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านบ้านหัวคู ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่วัวควายของชาวบ้าน ทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ต่างก็ล้มตายลงยังหาสาเหตุไม่ได้ ตายทุกวันวันละตัวสองตัว เป็นเช่นนั้นอยู่เป็นสัปดาห์ จนชาวบ้านเกิดความสงสัยและหวาดกลัว จึงได้มาร้องเรียนแก่ตาผาด ซึ่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านอยู่ในขณะนั้นให้ช่วยเหลือ นานวันเข้า ชาวบ้านก็เริ่มมาร้องเรียนกันมาก